ที่โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ครับบรรยากาศของการทำหน้าที่เชิญชวนท่านชายนะครับเข้าร่วมโครงการตอนนี้คึกคักทีเดียว เราจะไปร่วมติดตามภาพบรรยากาศจากจังหวัด สระบุรีครับแล้วก็จังหวัดขอนแก่น โดยทั้งสองจังหวัดนี้ครับทีมงานก็ลงพื้นที่กันตั้งแต่เช้าจรดค่ำทั้งเคาะประตูถึงบ้านเลยทีเดียวครับแบบเรียกว่าถึงตัวถึงใจถึงเป้า เริ่มต้นที่จังหวัดสระบุรีกันก่อนนะครับลงพื้นที่ทำหน้าที่ในการแจ้งข่าวสารงานบุญนี้ไปยังท่านชายให้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีนี้ โดยลงพื้นที่ไปตามหมู่บ้านร้านค้ารวมไปถึงตลาดนะครับเพื่อเชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการ การเชิญชวนนะครับไม่ได้ลงพื้นที่เพียงคนเดียวครับหลายคนก็จับมือไว้แล้วไปด้วยกันเลยครับได้ทำหน้าที่เชิญชวนท่านชายให้ได้ทราบข่าวบุญ ถือได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ท่านชายได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยผู้ทำหน้าที่ในการเชิญชวนท่านชายนะครับเข้าร่วมโครงการก็จะมีธรรมาวุธครับเขาเรียกว่าโบชัว ที่จะประชาสัมพันธ์ถึงโครงการเพื่อเป็นข้อมูลนะครับให้ทุกท่านได้ตัดสินใจ การทำหน้าที่ครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับบางท่านก็ได้เซ็นใบสมัครทันทีบางท่านก็รับปากนะครับว่าจะไปเชิญชวนบุคคลอันเป็นที่รักที่รู้จักนะครับมาเข้าร่วมโครงการก็มีเหมือนกันอนุโมทนาบุญนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่จังหวัดสระบุรีแม้แต่ไซต์ก่อสร้างนะครับก็ไปกันด้วยอนุโมทนาบุญนะครับ จากที่สระบุรีไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างครับเป็นบรรยากาศของการลงพื้นที่เชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการเช่นเดียวกัน คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่นได้เชิญชวนบุคคลอันเป็นที่รักนะครับรวมไปถึงท่านชายที่เรียกว่าไปถึงตัวถึงใจแล้วก็ถึงเป้าครับหลายท่านนี่นะครับคือเซ็นใบสมัครทันทีตอบรับเข้าร่วมโครงการนะครับเพราะบางท่านก็มีความตั้งใจจะบวชเพื่อศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายท่านก็เปิดใจนะครับว่าอยากจะบวชเพื่อทดแทนพระคุณของบิดา การทำหน้าที่ของยอดกัลยาณมิตรในจังหวัดขอนแก่นตอนนี้เป็นไปด้วยความปีติใจครับเห็นภาพบรรยากาศมีแต่รอยยิ้มนะครับหลายท่านก็ลงไปเป็นทีมเรียกว่าไปกันหลายคนเกือบ10ทีเดียวนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรครับ